สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ นักเรียนที่กลุ่มที่เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ ถึงแม้เราจะเรียนที่บ้าน ครูก็อยากจะให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้แบบเท่าเทียมกันนะคะ ช่วงนี้เรากำลังเรียนเนื้อหาเรื่อง คำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยของเรา คำไทยแท้ เราเรียนกันไปแล้ว วันนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤต บาลีและสันสกฤตนี้ จะ ยากขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเราก็มีหลักและเทคนิคการจำ จำได้ไหม ในคำไทยแท้ ถ้ามีพยัญชนะ แบบที่ไทยเราไม่ค่อยได้ใช้กันแบบเราไม่ค่อยได้เจอ คอระฆังสอศาลาสอฤาษี ถอฐาน แบบนี้นะคะก็คือจะเป็นคำที่มาจากบาลีสันสกฤตเป็นส่วนมากนะคะ เราไปดู คำยืมภาษาบาลีกันก่อนนะคะ ภาษาบาลีจะเป็นคำที่ สะกดไม่ตรงตามมาตรา แต่คำไทยแท้ของเรานั้นเป็นคำที่สะกดตรงตามมาตรานะคะ เป็นคำที่สะกด ไม่ตรงตามมาตราเลย ไม่ตรงตามมาตราก็คือ แม่กก แม่กด แม่กบนั้นคือทั้งมาตราตัวสะกดทั้ง8แม่รวมแม่กอกาก็เป็นแม่ที่9ถ้าเราสะกดไม่ตรงตามมาตรา ถือว่าไม่ใช่คำไทยแท้ใช่ไหมที่เราเรียนกันมา ทีนี้บาลีสะกดไม่ตรงตามมาตรายกเว้นคำที่ครูยกตัวอย่างมานี้ สะกด ตรงตามมาตราแต่ว่าแปลงรูปได้อย่างเช่นคำว่าโลก เป็นคำว่าโลกา กายก็เป็นคำว่ากายานะคะ ในคำบาลีนั้น จะมีพยัญชนะ อยู่ด้วยกันทั้งหมด33ตัว แบ่งตามวรรคนะคะ ทางดีฮะหน้านี้ ให้นักเรียน จดลง สมุดประจำวิชานะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน5วรรค วรรคที่1วรรคกะ แนวนอนนี้นะคะแนวนอนเขาเรียกว่าวรรค วรรคกะก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังและงองู วรรคจะ สีเขียวนี้นะคะ แถวแนวนอนเรียกว่าวรรค วรรคตะต่อปะตัก วรรคตะต่อเต่า วรรคปะ นะคะ แล้วก็เศษวรรค เศษวรรคจะมีอยู่ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัว ตัวสุดท้ายที่เป็นวงกลมนี้ เราเรียกว่าตัว อังนะคะ ตัวนี้ เราเรียกว่าตัวอัง ตัวอังนะคะ ต่อไปเรามาดูผังกัน การใช้พยัญชนะวรรค นะคะ และตัวสะกดตัวตาม ครูบอกแล้ว ก่อนหน้านี้แนวนอน แนวนอนคือ แนวนี้ เป็นแถวนี้นะคะแนวนอน เรียกว่า วรรค แนวตั้ง แนวตั้งก็คือแถวนี้ ปึ๊บ แนวตั้งเราเรียกว่า แถวนะคะ แถวแนวนอนเรียกว่าวรรคแนวตั้งเรียกว่าแถว ทีนี้เราไปดูการใช้พยัญชนะในแต่ละวรรคที่เป็นตัวสะกดและตัวตาม แถวที่หนึ่ง แถวนี้แถวที่หนึ่งวรรคกะนี้นะคะ เป็นตัวสะกด แถวที่หนึ่ง และ แถวที่สองหนึ่งหรือสองก็ได้ จะเป็นตัวตาม แถวที่สาม แถวที่สามก็คือ แถวที่สามก็คือแถวไหน แถวนี้ คอควายชอช้าง ทอมณโฑทอทหารพอพาน เป็นตัวสะกด แล้วแถวที่สามหรือสี่ เป็นตัวตาม แถวที่ห้า แถวที่ห้าคืององูยอหญิงนอเนนนอหนูมอม้า เป็นตัวสะกด แถวที่หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า สามารถ ตามได้ ทุกแถวนะคะในแถวแนวตั้งนี้ ถ้าแถวเมื่อไรก็ตามที่แถวที่ห้า แถวที่ห้านี้ เป็นตัวสะกด แถวที่หนึ่ง ตามแนวตั้งนี้2 3 4 5เป็นตัวตามได้ทั้งหมด5แถวนะคะ ทีนี้เรามาดูเศษวรรค เศษวรรคบอกว่าจะตามหลังตัวเอง อ้าวเห็นไหมไอยอยักษ์เป็นตัวสะกด แล้วก็จะตามหลังตัวเองยอยักษ์ตามด้วย อีก ก็คือเราเหมือนใช้ตัวพยัญชนะเบิ้ลสองรอบ เป็นทั้งตัวสะกดและตัวตามเศษวรรคตัวเดียวกันพยัญชนะตัวเดียวยอ ยอ ลอ ลอ สอ สอ สอเสือ เศษวรรคตามหลังตัวเองเท่านั้นเป็นทั้งตัวสะกดและตัวตามนะคะ อ้าว อันนี้ก็คือตารางเทียบความหมาย ของบาลีและสันสกฤต ปอปาจุด ย่อมาจากภาษาบาลี สอเสือจุดย่อมาจากสันสกฤตนะคะ อย่างเช่นบาลีใช้คำว่ามัจฉา สันสกฤตจะใช้มัตสยา นะคะอันนี้คือตารางเทียบ ของบาลีและสันสกฤตเดี๋ยวจะมีข้อสังเกตข้อแตกต่าง ในการจำบาลีและสันสกฤตนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาษาบาลีตามหลักตัวสะกดและตัวตามนะคะ ทีนี้มาดูคำยืมภาษาบาลีกัน ในภาษาบาลีนี้จะมีสระอยู่ด้วยกัน8เสียง อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ นี่ก็คือสระในภาษาบาลี บาลีไม่นิยมใช้คำควบกล้ำ นะคะ ตรงนี้ ไม่นิยมใช้คำควบกล้ำ จะมีคำว่าริอยู่ตรงกลางคำจริยาภริยาแบบนี้นะคะ นิยมใช้สอเสือกับลอจุลา ในบาลีนะคะ สันติกีลาจุลานี้ก็คือภาษาบาลี คำที่มีปฏิ อยู่ข้างหน้า ถือว่าเป็นภาษาบาลี ปฏิรูปปฏิสนธิปฏิมากรรมแบบนี้นะคะก็คือเป็นคำที่มาจากภาษาบาลี ตัวสะกดตัวตามซ้ำกัน ซ้ำกันเห็นไหมคะที่ครูบอกว่า เศษวรรค หรืออาจจะไม่ใช่พยัญชนะที่อยู่ในเศษวรรคแต่ว่า บาลีนั้นจะมีตัวสะกดและตัวตาม ซ้ำกันนะคะ ต่อไปภาษาสันสกฤต ภาษาสันสกฤตนั้นจะใช้พยัญชนะ สอศาลาและสอฤาษี จะใช้สอเสือก็ต่อเมื่อมาคู่กับดอเด็ก ถอถุงตอเต่า ทอธง นอหนูดังคำตัวอย่างที่ครูยกมานี้ ใช้ยอยักษ์การันหรือ นอหนูยอยักษ์ ตอเต่าตามด้วยยอยักษ์ทอทหารยอยักษ์รอเรือยอยักษ์นอเนนยอยักษ์ ทอธงยอยักษ์นะคะ สันสกฤต ใช้สระไอเอารึรือ ซึ่งบาลีไม่ใช้นะคะ สันสกฤตใช้คำควบกล้ำปอปาควบรอเรือนี้นะคะ เขาเรียกว่าคำควบกล้ำ แต่บาลีไม่นิยมใช้ ควบกล้ำ เป็นไงคะนี่ก็คือสันสกฤตนะคะ และนิยมใช้ รอหัน นี่คือคำสันสกฤตและนิยมใช้ ทอมณโฑ ในขณะที่ บาลีใช้ลอจุฬา กรี ทาแต่บาลีกีลานะคะ ตัวสะกด สองตัวตัวที่สองเป็นรอเรือ คำว่าจักกับคำว่าบัตร จำไว้ว่าถ้าเจอตัวสะกดตัวที่สองตัวสะกดมีสองตัวตัวที่สองเป็นรอเรือ เป็นคำยืมจากภาษาสันสกฤตนะคะ หลักสังเกตหน้านี้ อีกหน้านะคะ เขียนหน้านี้ลงในสมุด สองหน้าแล้วนะคะที่ครูสั่งไว้สองหน้านี้ลงในสมุด เป็นไงคะภาระงาน มีสองหน้าจดลงในสมุด มี พยัญชนะวรรคในภาษาบาลีและหน้านี้หลักสังเกตคำยืมภาษาบาลีและสันสกฤต เทียบกันเลยหลักสังเกตทั้งสองคำนี้ บาลีมีสระ8ตัว สันสกฤตมีสระ14ตัว14ตัวก็คือเพิ่มจาก นะคะเพิ่มจาก สระของบาลีมานะคะตัวรึตัวรือตัวไอตัวเอา ไม่ใช้สอศาลาและสอฤาษี แต่ใช้สอเสือแทน สันสกฤตใช้สอศาลากับสอฤาษี มีตัวสะกดตัวตาม พยัญชนะวรรค สันสกฤตไม่มีตัวสะกดและตัวตามที่แน่นอน บาลีนิยมใช้ลอจุฬา สันสกฤตนิยมใช้ทอผู้เฒ่าขออภัยค่ะทอมณโฑ บาลีนิยมใช้ ริ แต่สันสกฤตนิยมใช้รอหัน บาลีไม่นิยมใช้พยัญชนะควบกล้ำ แต่จะอ่านเรียงพยางค์แทน แต่สันสกฤตนิยมใช้คำควบกล้ำ เป็นไงคะหลักสังเกตของบาลีและสันสกฤต ย้ำอีกรอบย้ำทวนอีกรอบภาระงานของภาษาบาลีและสันสกฤตก็คือ เขียนพยัญชนะวรรคทั้ง33ตัว และ หน้านี้สไลด์สุดท้ายหลักสังเกตคำยืมบาลีและสันสกฤตนะคะ นำงานเหมือนเดิมนะคะนำงานกลับมาส่งในวันที่นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ สำหรับคาบเรียนนี้ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะไปต่อกันที่คำยืมภาษาจีนนะคะคำยืมจากภาษาจีนกัน สำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ